สวัสดีครับ เทียนนะครับ วันนี้ผมอยู่บ้าน 2 ชั้นนะครับ เป็นบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำบ้านแต่งใหม่นะฮะเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ 65 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 232 ตารางเมตรนะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งครบเลยนะครับ พร้อมอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันว่าสวยแค่ไหนนะครับ เชิญเลยครับ ทุกคนครับจากต้นวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับผม บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น รวมสระว่ายน้ำบ้านที่อยู่พลอตหัวมุมของโครงการพอดีเลยนะครับผม พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 232 ตารางเมตรทุกคน ตัวที่จอดรถนะครับมีการต่อเติมเพิ่มด้านบนนะฮะทำให้สามารถจอดรถได้เนี่ย2คัน สามารถจอดอีโคคาร์ได้ ถ้าเป็นอีโคคาร์นะครับก็สามารถจุได้ประมาณ 3 คันเลยนะครับผมบริเวณด้านข้างนะครับของตัวบ้านทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ จะมีการปูหญ้าเทียมพร้อมกับแซมต้นไม้แท้นะครับ หรือต้นไม้จริงๆเนี่ยให้มาด้วยทำให้เรารู้สึกมีอรรถรสกับความเป็นธรรมชาติบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแท้งสำรองมาให้ด้วยพร้อมกับปั๊มนะครับ มีทางเข้าบ้านทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนะครับ ไปที่ตัวบ้านนะครับ เราจะเจอกับห้องครัวและก็ living space นะครับ แล้วก็โถงบริเวณตัวชานนะครับ ตั้งแต่ทางชานหน้าบ้านนะครับ เราจะมีกับประตูที่เป็น slide door นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเชื่อมไปที่ห้องนั่งเล่นเลยนะครับ แล้วก็จากด้านข้างนะครับ เชื่อมจากตัวสระว่ายน้ำนะครับ เราจะเจอกับบริเวณที่เป็น dining area นะครับ หรือว่า เป็นพื้นที่สำหรับโถงทานข้าวนะครับผม ตัวสระว่ายน้ำทุกคนสระว่ายน้ำปูกระเบื้องลายเมเปิลนะครับ พร้อมกับระบบน้ำวนมาให้แบบนี้นะฮะทุกคนเป็น skimmer นะฮะทำให้เรารู้สึกว่ามีความ เป็นธรรมชาติทุกคนเนื่องจากตัวกระเบื้องนะครับ กับสีน้ำเวลามันผสมกันมันจะออกเป็นฟ้าครามเลยนะครับ สวยงามมากทุกคน ตรงชานหน้าบ้านนะครับ จะมีการปูกระเบื้องแบบภายนอกมาให้เรียบร้อย พร้อมกับศาลา outdoor มาให้ ติด เป็นศาลาที่ยกสูงขึ้นมา 2 step ทุกคนพร้อมกับปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีโต๊ะนั่งทานข้าวให้ด้วยนะครับสำหรับ 4 ท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมเข้าไปที่บริเวณภายในบ้านอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีพื้นที่จะมีประตูด้านหลังบ้านด้วย โดยรวมนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ประตูทุกคนฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาเข้าทางด้านข้างที่เชื่อมจากตัวที่จอดรถก่อนทุกคน นะครับ อ่าฮะ เราเข้ามาปุ๊บนะครับ เราจะเจอกับพื้นที่เป็น ตัวลายไม้นะครับ เป็นกระเบื้องคลิปล็อกนะฮะทุกคนแบบนี้นะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้างาน built-in fully furnished เลยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ผมใช้มือถือนะฮะ แล้วก็มือของผมเองเนี่ยในการจับนะครับ ผมจะค่อยๆไปนะฮะทุกคน เราเข้ามาตรงข้างกับที่จอดรถ เราจะเจอกับเคาน์เตอร์ภายในนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ สำหรับจัดเตรียมอาหาร พร้อมกับตู้เก็บของอเนกประสงค์ด้านบนเหนือศีรษะนะครับ และก็ช่องวาง ของใช้เล็กน้อยหรือของตกแต่งให้นะครับ ทั้งหมดอยู่ 3 ชั้นนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ตรงปลายมือของผมนะฮะปลายนิ้วของผมจะเป็นม่านมูลี่นะครับ พร้อมกับกระจกสไลด์นะครับ แล้วก็ด้านข้างเองก็เป็นห้องครัวนะครับ พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเนี่ยครบเลยนะฮะทุกคน เตาไฟฟ้านะครับ ทางเราก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ฮูดนะครับของ Eve แล้วก็มีซิงค์1หลุม 1 ที่พักนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสำหรับห้องครัวทุกคน แล้วก็มีกระจก ช่องสำหรับระบายกลิ่นนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวมู่ลี่มาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างของครัวนะฮะทุกคนก็จะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีตัวลิ้นชักเก็บพวกจานชาม ช้อนส้อมนะฮะทุกคนขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนเหนือศีรษะทุกคนก็จะเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะครับ แบบนี้ นี่นะฮะประตูอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมไปที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเราจะเจอโถงทางเดินนะครับ สามารถต่อเติมเพิ่มเป็นห้องครัวด้านนอกได้ หรือเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะครับ เชื่อมไปที่บริเวณที่จอดรถด้านหน้าบ้านนะฮะทุกคน ถัดจากตัวห้องครัวนะครับ ที่ผมเดินเข้าข้างๆกับตัวบ้านหรือบริเวณที่จอดรถนะครับ เราจะเจอกับ living space นะครับทุกคนติดตั้งวางโซฟามาให้เรียบร้อย พร้อมกับของตกแต่ง เครื่องปรับอากาศฝ้าหลุม 2 ช่อง ทุกคนสวยงามมากนะครับ มีไฟส่อง แล้วก็มีโคมห้อยลงมานะฮะทั้งตัวที่อยู่บริเวณ living space นะครับ ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็บริเวณโต๊ะกินข้าวนะครับ ทางเราก็มีการวางโต๊ะกินข้าวมาให้ทั้งหมด 6 ท่านนะครับ ติดตั้งผ้าม่านม่านโปร่งแสงม่านทึบมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูที่เชื่อมไปที่บริเวณสระว่ายน้ำนะครับ พร้อมกับศาลาด้านนอกนะฮะ แล้วก็ประตูนั้นจะเป็นประตูไปที่บริเวณด้านหน้าบ้าน หรือชานหน้าบ้านอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็บริเวณปลายโซฟาทุกคนนะฮะ จะเป็น เคาน์เตอร์ทีวีมีการ built-in มาให้เรียบร้อย พร้อมกับ ตู้โชว์นะครับในการโชว์พวก ของใช้ต่างๆ หรือว่าของตกแต่งนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเองเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับสำหรับการใช้สอยภายในตัวบ้านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว built-in นูนเล็กน้อยพร้อมกับไฟ LED ด้านหลังทีวีนะครับผมทางเรายังไม่ได้มีการติดตั้งทีวีให้นะครับ เดี๋ยวของแถมค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปชั้น 2 ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเดินไปที่บริเวณห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำของชั้น1นะครับก็จะเป็นทั้งห้องน้ำนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์พร้อมกับตัว อ่างล้างหน้ากระจกส่องนะครับ rain shower เครื่องทำน้ำอุ่น และก็ตัวฝักบัวติดตั้งมาให้เรียบร้อย มีช่องระบายอากาศด้วยนะครับทุกคนแบบนี้นะฮะสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ อยู่ใต้บันไดนะฮะทุกคนนะครับ เดินขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอกับห้องน้ำรวมก่อนนะฮะทุกคน ห้องน้ำรวมก็จะมีตู้นะครับ ตู้อาบน้ำติดตั้งสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะครับ อ่างล้างหน้ากระจกส่องนะฮะ rain shower นะครับ ฝักบัวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้อง Master Bedroom ก่อนทุกคน ห้อง Master Bedroom นะครับ ทางเจ้าของบ้านนะฮะมีการวางเตียงเป็นเตียง built-in มาให้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ บริเวณหัวเตียงนะฮะก็จะเป็นการ built-in นะครับ ผนังมาให้เป็นผนังปุขึ้นมานะฮะพร้อมกับกระจกซ้ายขวาของบริเวณหัวเตียงนะครับ กลางวันเนี่ยเปิดผ้าม่านนะครับ ทั้งวันเลยสว่างสดใสนะฮะแล้วก็มีไฟ ข้างเตียงทั้งสองฝั่งนะครับผมมีการติดตั้งมูลี่มาให้เรียบร้อยนะครับผมถือว่าการออกแบบได้ลงตัวเลยนะครับโซฟาเล็กน้อยของตกแต่งเล็กน้อยหัวเตียงนะครับชุดผ้าปูที่นอนเรียบร้อยฟูกนะครับผมบริเวณปลายเตียงก็เป็น built-in TV ตู้เก็บของช่องเก็บของอเนกประสงค์นะฮะแล้วก็ตู้โชว์สำหรับวางของตกแต่งด้านข้างทีวีอีกชั้นหนึ่งพร้อมกับ มี กระจกหรือว่าที่แต่งตัวนะครับทุกคน รีวิวมาหลายหลังแต่ก็ไม่เคยจำคำพูดตัวเอง พร้อมกับระเบียงนะครับ ระเบียงตรงนี้นะครับ เราจะเวลาเรายืนอยู่ที่ระเบียงทุกคนเราจะมองเห็นเพราะว่าบ้านหลังนี้มันอยู่หัวมุมนะฮะเราจะมองเห็นภาพรวมของทั้งเกือบทั้งโครงการเลยนะฮะว่าบ้านหลังไหนทำอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความเป็น private เพิ่มขึ้น เราอาจจะมีการปลูกข่อยประดับแบบบ้านหลังนั้นได้เลยนะครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวห้องน้ำนะครับ Master Bedroom ต้องมีห้องน้ำส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าฝั่งคุณผู้หญิงนะฮะทุกคนฝั่งคุณผู้หญิงฝั่งคุณผู้ชายนะฮะใหญ่มาก ด้านล่างก็เป็นลิ้นชักเก็บของนะครับ นี่ห้องน้ำก็มีความพิเศษนะครับ ตรงที่เรามี bathtub ให้ด้วยนะครับ อ่างอาบน้ำทุกคนนี่ครับ แล้วก็มีไฟส่องนะฮะ เดี๋ยวกระจกจะติดเพิ่มนะครับ เรายังติดไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้ามาให้หนึ่งท่าน ข้างล่างก็เป็นลิ้นชักเก็บของสุขภัณฑ์ครบครันนะครับ มีกระจกกั้นนะครับ ระหว่างพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งทุกคน rain shower ฝักบัว ช่องระบายอากาศไฟส่องมาให้ครบครันเลยนะครับผมออกโทนสีน้ำตาลนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กทั้งสองห้องจะแต่งคล้ายๆกันนะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศมาให้เรียบร้อย งาน built-in ในส่วนของปลายเตียง หรือว่าชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เสื้อผ้า บริเวณหัวเตียงนะครับ ก็จะมีบานกระทุ้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันทุกคน แต่รู้สึกจะเป็นบานกระทุ้งปิดตายนะครับ เพราะว่ามันติดกับพื้นเลยนะฮะมีโอกาสที่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าช่องมันแคบนะ เราอาจจะเปิดช่องกระจกระบายตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อให้มี ระบายเพื่อให้แสงมันส่องเข้ามาถึงตัวห้องนอนได้เท่านั้นเองนะฮะทุกคน แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งทุกคนจะเป็นห้องนอนเล็กเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนอนเล็กจะไม่มี บานทึบของที่ปลายเตียงไม่มีมูลี่นะครับ แต่จะเป็นติดการติดผ้าม่านนะฮะสองฝั่งนะครับผ้าม่าน2ชั้น ผ้าม่านทึบแล้วก็ผ้าม่านโปร่งแสงทุกคน แล้วก็มีการติดตั้งเตียงสำหรับ 5 ฟุตมาให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณปลายเตียงเองนะครับ ก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ตัวชั้นวางทีวีนะครับ มาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนชั้น2เนี่ยจะมีทั้งหมดเลย 3 ห้องนอน พื้นที่สำหรับ นอนพักผ่อนหรือสำหรับ ตัวเจ้าของบ้านเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ทั้งหมดนะฮะ จะเป็นห้องนอนห้องน้ำนะครับ ส่วนชั้น1เนี่ยฮะจะเป็นในส่วนของพื้นที่ทำกิจกรรม เป็นพื้นที่ living area นะฮะ ห้องทานข้าวห้องครัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันที่ ชั้น1นะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะแบบเดินช้าๆนะฮะ ทุกคนครับบ้านหลังนี้นะครับจากที่ผมได้พาทุกคนชมเมื่อสักครู่นะฮะผมรู้สึกประทับใจกับบ้านมากๆเนื่องจากว่ามีการตกแต่งและออกแบบได้แบบลงตัวมากเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเป็นที่สุดเลยนะครับผมเนื่องจากตัวทำเลของตัวบ้านในโครงการเนี่ยอยู่หัวมุมนะฮะพื้นที่ที่ดินเนี่ย65 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆนะครับมีการ ตกแต่งที่เรียกได้ว่าครบนะฮะแทบจะสะพายกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับผมเฟอร์นิเจอร์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้างาน built-in ของตกแต่งทุกอย่างนะครับทุกคนมาพร้อมให้ทุกคนเรียบร้อยนะครับที่ดินบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ 65 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 232 ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับด้านหลังของผมนะฮะแล้วก็มี living area นะครับมีโถงทานข้าวนะครับด้านหลังผมเช่นเดียวกันมีการวางเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับทุกคนราคาเนี่ยถูกมากๆเมื่อเทียบกับตลาดณปัจจุบันนะครับอยู่ที่เพียง 8,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อทีมเทียนหรือทีมงานของบริษัท Suksiri Estate ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจจะต้องกราบขออภัยนะครับเนื่องจากผมไม่ได้พาทีมงานมาด้วยก็เลยไม่ได้ให้ทีมงานช่วยถือกล้อง วิดีโอนะครับจะเป็นผมถือแบบ ถือเองนะฮะก็จะดูเวียนหัวหน่อยผมอยากให้ทุกคนนะฮะอยากเรียนเชิญทุกคนเลยมาชมบ้านจริงด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่บ้านสวยมากๆทุกคน มาชมกันได้เลยนะครับ พร้อมพาทุกคนชมนะครับ บ๊ายบาย